บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ หลังจากที่ในบทเรียนที่แล้วนะครับในอายะห์ที่14ของซูเราะห์อัลฮุญุรอตนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงลักษณะของคนที่ กล่าวอ้างว่าเป็นผู้ที่ศรัทธานะครับหรือมีอีหม่านที่สมบูรณ์แต่อีหม่านนั้นกลับไม่ได้เข้าไปถึงหัวใจของเขาแปลว่าอยู่เพียงแค่คำพูดอย่างเดียวนะครับคราวนี้มาในอายะห์ที่15นี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารู้ถึงลักษณะของผู้ศรัทธาที่แท้จริงว่าผู้ที่มีอีหม่านที่แท้จริงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นเขาจะต้องมีลักษณะเช่นใดนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์นี้บอกว่าอินนามัลมุมินูนัลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรอซูลิ อัลลอฮฺบอกแท้จริงนะครับบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นหมายถึงผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นเขามีลักษณะแบบไหนพี่น้องเขาจะต้องเป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์ ซึ่งเราทุกคนต่างเป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺและรอซูลใช่ไหมครับแต่สิ่งที่จะยืนยันว่าการอีหม่านของเรานั้นที่มีต่ออัลลอฮฺและรอซูลเป็นอีหม่านที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงไหนพี่น้องอยู่ตรงเงื่อนไขประการถัดมาอัลลอฮฺบอกซุมมาลัมยัรตาบู นะครับเมื่อเขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์แล้วเนี่ยเขาจะต้องไม่มีความสงสัย ไม่มีความสงสัยไม่มีความลังเลไม่มีความคลางแคลงใจใดๆในหลักการศรัทธาของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศรัทธาต่ออัลลอฮ์การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ตลอดจนทุกๆหลักการศรัทธา ที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องศรัทธาและอีหม่านเนี่ยเมื่อเราอีหม่านแล้วเนี่ยเมื่อเราบอกว่าเราเป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลแล้วเนี่ยเราจะต้องเชื่อมั่นในเรื่องราวเหล่านั้นโดยไม่มีข้อสงสัยพี่น้อง ไม่ใช่ทุกวันนี้เรายังมีความสงสัยอยู่เลยว่า เห็นไหมครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ไหนอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นอย่างไรเรายังไม่มีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่และเราจะเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงได้อย่างไร อัลลอฮ์บอกว่าคนที่มีอีมานที่แท้จริงคือคนที่เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่แปลว่ามั่นใจในสิ่งที่เขาเชื่อ ไม่ใช่บอกว่าเราเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยแต่เรายังไม่มีความมั่นใจในสิ่งที่เราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยถูกไหมหรือเป็นอย่างนี้ไหมหรือเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ยังมีความสงสัยยังมีความลังเลอยู่เลยนั่นแปลว่าเรายังไม่ได้มีอีหม่านอย่างแท้จริงอัลลอฮ์บอกว่าเมื่อเราศรัทธาอย่างแท้จริงแล้วเราจะต้องไม่สงสัยใช่ไหมอัลลอฮ์บอกประการถัดมาคือวะจาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมฟีซะบีลิลลาห์อัลลอฮ์บอกและพวกเขาจะเสียสละ ใช่ไหมครับเมื่อเขามีอีหม่านแล้วเนี่ยแปลว่ามีอีหม่านในหัวใจแล้วเนี่ยมันจะต้องส่งผลออกมาที่การกระทำภายนอกร่างกายภายนอกหัวใจนั่นก็คือการเสียสละและการเสียสละในที่นี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเสียสละสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่มนุษย์รักที่มนุษย์หวงแหนนะครับหนึ่งก็คือทรัพย์สมบัติของเขา สองเสียสละอะไรชีวิตของเขาแปลว่ายอมที่จะอุทิศตนยอมที่จะอดทนยอมที่จะบากบั่นในการต่อสู้ ในไหนในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ในหนทางของอะไรของการมีชีวิตเพื่อโลกดุนยานี้ไม่ใช่ในหนทางของการแสวงหาทรัพย์สมบัติเพื่อโลกดุนยานี้หรือแสวงหาอำนาจแต่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าคนที่มีอีมานที่แท้จริงคือคนที่เสียสละในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาแปลว่า คนคนนั้นจะต้องกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำเพื่อเทิดทูนคำสั่งของอัลลอฮ์ทำเพื่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำเพื่อรักษาและปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวถึงอะไรก่อนพี่น้องกล่าวถึงทรัพย์สมบัติก่อนที่จะกล่าวถึงชีวิตและเรือนร่างของเราเพราะอะไร เพราะมนุษย์เรานั้นมักจะรักทรัพย์สินมากกว่ารักตัวเอง อัลเลาะห์ตะอาลาจึงเริ่มจากการกล่าวถึงทรัพย์สมบัติเสียก่อนเพราะคนเราบางคนในยอมที่จะตรากตรำให้ตัวเองเหนื่อยและลำบากในบางครั้งในยอมที่จะอดข้าวอดน้ำเนี่ยเพียงเพราะต้องการอยากได้ทรัพย์สินใช่ไหมแปลว่ามนุษย์เราเนี่ยรักทรัพย์สินมากกว่าตัวเองถึงขนาดที่ว่ายอมที่จะแสวงหาทรัพย์สินจากหนทางที่ฮารอม โดยทิ้งศาสนา โดยกระทำเพื่อหวังโลกดุนยาไม่ได้หวังอาคิเราะห์ยอมที่จะแลกกับการที่จะถูกลงโทษแปลว่าอะไรถูกลงโทษร่างกายของเราถูกลงโทษทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เพียงเพราะเรารักทรัพย์สินอัลเลาะห์ตะอาลาจึงใช้ให้เรานั้นบริจาคใช้ให้เรานั้นเสียสละในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มจากทรัพย์สินเสียก่อนเพราะเป็นสิ่งที่มนุษย์รักมากยิ่งกว่าชีวิตของเขาเสียอีกอัลลอฮ์บอกใครก็ตามที่ทำเช่นนี้ได้แปลว่ามีอีมานอย่างแท้จริงมีความเชื่อมั่นไม่มีความเคลือบแคลงไม่มีความสงสัยและเขาก็เสียสละ ทรัพย์สินของเขาและเรือนร่างของเขาร่างกายของเขาไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกอุลาอิกะฮุมุสซอดิกูนชนเหล่านี้แหละพวกเขาคือผู้ศรัทธาที่แท้จริงเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกมาภายนอก ตรงกับความเชื่อมั่นที่อยู่ภายในใจของเขามิใช่เป็นเพียงคำอ้างหรือคำกล่าวอ้างเหมือนดังที่คำอ้างของใครของอาหรับชนบทที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะห์ก่อนหน้านี้หรือคำกล่าวอ้างของบรรดามุนาฟิกที่อ้างว่ามีอีมานแต่ปิดบังหรือซ่อนเร้นสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับกับคำพูดไว้ภายในใจนั่นเองฉะนั้นในอายะห์ที่15นี้ทำให้เรานั้นได้รับประโยชน์หลายประการด้วยกันประการแรก การศรัทธาที่จะเกิดประโยชน์นั้นนะครับหรือการอีหม่านที่จะส่งผลให้เราได้รับในสิ่งที่ดีงามนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มาจากความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่เชื่อจริงๆในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราศรัทธาโดยไม่มีความสงสัยใดๆเจือปนไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามฉะนั้นทุกสิ่งที่เราเชื่อในหัวใจ และเราพูดออกมาและกระทำออกมาภายนอกนั้นทั้งหมดจะต้องมาจากความเชื่อมั่นเพราะอะไรพี่น้องเพราะการพูดการกระทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศรัทธาที่อยู่บนพื้นฐานของความเคลือบแคลงและสงสัยก็ไม่ได้ต่างไปจากลักษณะของพวกมุนาฟิกหรือพวกหน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองด้วยเหตุนี้มีครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์นะครับและท่านรอซูลจู่ๆก็เดินหายไปข้างหลัง บรรดาซอฮาบะห์มีทั้งท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานนะครับบรรดาซอฮาบะห์อาวุโสเนี่ยอยู่ร่วมกับท่านรอซูลและท่านรอซูลก็เดินหายไปข้างหลัง เห็นไหมครับซอฮาบะห์เห็นท่านรอซูลเดินไปนานเนี่ยก็รู้สึก เป็นห่วงเป็นกังวลท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยก็เป็นซอฮาบะห์คนแรกที่ลุก เดินไปตามหาท่านรอซูลก็เดินไปเดินไปเอ๊ะท่านรอซูลหายไปไหนจู่ๆผ่านสวนต้นไม้ไปเจอกำแพงอยู่กำแพงหนึ่ง ใต้กำแพงนั้นด้านล่างมันมีรูเล็กๆอยู่มีช่องอยู่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เลยลอดไปเพราะมันไม่มีทางอื่นไปแล้วไปเจอกำแพงก็เลยลอดเข้าไป ไปเจอท่านรอซูลอยู่ในสวนนั้นหลังกำแพงนั้นรอซูลถามอบูฮุรอยเราะห์จะมาทำไมท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านบอกว่าพวกเราเนี่ยนั่งรอท่านรอซูลเห็นท่านรอซูลหายมานานก็เลยรู้สึกเป็นกังวลเป็นห่วงก็เลยเดินมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกรงว่าท่านรอซูลจะได้รับอันตรายรอซูลจึงพูดกับท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอบูฮุรอยเราะห์เอ๋ยฟะมันละกีตะมินวะรออิฮาดัลฮาอิติยัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุสตัยกินันบิฮากอลบุฮูฟะบัชชิรฮุบิลญันนะห์อบูฮุรอยเราะห์เอ๋ยหากว่าเจ้าเดินกลับออกไปนะแล้วพบว่าใครที่อยู่หลังกำแพงนี้คือบรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งรออยู่เนี่ย ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ใครก็ตามที่อยู่หลังกำแพงนี้ต่างปฏิญาณว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ โดยคำปฏิญาณของเขาเมื่อเขากล่าวปฏิญาณแล้วเป็นคำปฏิญาณที่มาจากหัวใจที่เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ไม่มีความสงสัยในคำปฏิญาณ จงแจ้งข่าวดีสำหรับคนคนนั้นว่าเขาจะได้สวรรค์ แปลว่าเพียงแค่เราเชื่อมั่นว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์โดยที่เป็นความเชื่อมั่นที่มาจากหัวใจที่เชื่อมั่นและแน่วแน่ไม่มีความสงสัยในเรื่องนี้นะเราได้สวรรค์พี่น้องแต่ไม่ใช่หมายความว่าเชื่อในหัวใจอย่างเดียวนะแต่จะต้องเชื่อแล้วจะต้องปฏิบัติให้ตรงในสิ่งที่เชื่อด้วยแปลว่าเมื่อเราเชื่อไม่มีพระเจ้าที่สมควรได้รับการเคารพอิบาดะห์นอกจากอัลลอฮ์เราจะต้องไม่ทำชีริกด้วย เราจะต้องออกห่างจากชีริกด้วยเราจะต้องเห็นคนที่ทำชีริกเราจะต้องเตือนด้วยแต่ถ้าหากว่าปรากฏว่าเรานั้นเชื่อว่ามี ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรได้รับการเคารพนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวแต่เรากลับไม่สนใจเรื่องชีริกแต่เรายังคงทำชีริกหรือเราเห็นคนทำชีริกเรายังคงมีความรู้สึกที่เห็นชอบกับสิ่งที่เขาทำนั่นแปลว่าความเชื่อของเราหรือการอีหม่านในหัวใจของเรานั้นไม่ได้เป็นการอีหม่านอย่างแท้จริงนั่นเองฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันและบอกให้รู้ถึงสิ่งที่สำคัญว่าเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของเรานั้นไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเชื่อไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดและเรากระทำเราจะยังไม่ได้รับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ใช่ผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั่นเองนะครับประการที่สอง อัลกุรอานนะครับได้กล่าวถึงลักษณะของผู้ศรัทธาที่แท้จริงซึ่งผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นคือคนที่เขาจะได้ ลิ้มรสชาติของความหอมหวานของการอีหม่าน ผู้ศรัทธาที่แท้จริงเขาจะรู้สึกถึงรสชาติของความหอมหวานของการอีหม่านของเขาและสิ่งที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะลิ้มรสชาติของความหอมหวานของการอีหม่านได้คืออะไรพี่น้องคือการที่เราจะต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ศรัทธาในทุกๆสิ่งที่เกี่ยวกับอัลลอฮ์และทุกๆสิ่งที่เกี่ยวกับรอซูลโดยที่หัวใจของเราจะต้องไม่มีความสงสัยใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะอีมานมันได้ซึมลงไปอยู่ในหัวใจและผสานอยู่กับก้นบึ้งของหัวใจของเราเมื่อนั้นแหละจะทำให้เรานั้นรับรู้ถึงรสชาติของความหอมและก็ความหวานของการอีมานนั่นเองเพราะอะไรเพราะหัวใจของเรามันไม่ได้เหลือช่องว่างให้ความสงสัยหรือความเคลือบแคลงหรือความลังเลในการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เลยประการที่สามการที่เราจะสามารถรับรู้ได้ถึงรสชาติหรือสัมผัสได้ถึงรสชาติของความหอมและความหวานของการอีมานนั้นจะต้องผ่านการพิสูจน์และการยืนยันและการพิสูจน์และเครื่องที่จะทำให้เรานั้นเป็นสิ่งที่จะยืนยันว่าเราจะได้รับความหอมหวานและ อีมานที่แท้จริงคืออะไรคือการที่เราจะต้องเสียสละในสิ่งที่เรารักมากที่สุดนั่นก็คือทรัพย์สินของเราและตัวของเราและเสียสละเพื่อใครพี่น้องเพื่อความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพื่อการสรรเสริญเยินยอของมนุษย์ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ในโลกนี้ไม่ใช่เพื่ออำนาจในโลกนี้แต่เราเสียสละด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเสียสละสิ่งเหล่านี้เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว เราจะได้รับความหอมหวานของการอีมานโดยในท่านฮัสซันอัลบัศรีท่านเคยกล่าวไว้บอกว่าไลซันอีมานุบิตตะมันนีวะลาบิตตะฮัลลีวะลากินมาวะกรฟิลกัลบิวะซัดดะกะฮุลอามันท่านบอกว่าการอีมานหรือการเชื่อมั่นของเรานั้นมันไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดที่สวยหรู หรือคำอ้างว่าฉันมีอีมานแต่การอีมานที่แท้จริงคือความเชื่อที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของเราและจะแสดงออกมาด้วยกับคำพูดและก็การกระทำเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความเชื่อที่แท้จริงที่อยู่ในหัวใจนั่นเองประการที่4รสชาติอันหอมหวานของการอีมานนั้นคือสิ่งที่จะซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจของเราส่วนการกระทำภายนอกนั้นคือเครื่องหมายหรือหลักฐานที่จะยืนยันถึงความหอมหวานและการอีมานที่แท้จริงนั่นเองดังนั้น ความสงสัยความเคลือบแคลงการกลับกลอกหรือลักษณะของการนิฟากหรือพวกมุนาฟิกนั้นก็คือสิ่งที่จะแฝงอยู่ในหัวใจเช่นกันและสิ่งที่จะยืนยันว่าเราเป็นคนที่สงสัยขี้ระแวงใช่ไหมครับหรือกลับกลอกนั้นก็จะต้องแสดงออกมาผ่านคำพูดและการกระทำของเรานั่นเองฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อันตรายและเป็นสิ่งที่ยืนยันดังนั้นคำพูดและการกระทำจะต้องตรงและก็ถูกต้องประการที่5สรุปได้ว่าผลพวง การกระทำของเราภายนอกนั้นทั้งคำพูดและการกระทำนั้นคือผลพวงมาจากความรู้ และอีมานและอะกีดะห์ของเราเมื่อไรก็ตามที่เรามีความรู้มีอีมานมีอะกีดะห์ที่ถูกการกระทำคำพูดของเราที่ออกมาก็จะถูกต้องตามไปด้วยเพราะมันเป็นผลมาจากอะไรพี่น้องเป็นผลมาจากความเชื่อที่อยู่ภายในใจนั่นหมายความว่าหากว่าเรามีอีมานมีอะกีดะห์ที่ถูกต้องเราทุกคนจะต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เราทุกคนจะยอมเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อว่าเราจะได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดของผู้ศรัทธาคืออะไรคืออิห์ซานนั่นคือคุณธรรมความดีที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดทั้งในดุนยานี้โดยการที่เราจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ได้รับการปกป้องและการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอาและการงานของเราและเราจะอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อเราอยู่ในขั้นอิห์ซาน ในวันกิยามะห์โดยการที่เราสามารถที่จะมองไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในสวรรค์ของพระองค์นั่นเองโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่ามันอะตอลิลลาฮิตะอาลาใครก็ตามที่ให้ที่บริจาคที่กระทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จริงแล้วแล้วก็วะมะนะอะลิลลาฮิตะอาลาและยับยั้งตัวเองจากการกระทำความชั่วก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอะฮับบะลิลลาฮิตะอาลาและเมื่อเขารักใครรักสิ่งใดเขาก็รักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอับฆฎลิลลาฮิตะอาลาและเมื่อเขาเกลียดสิ่งใด เกลียดใครเขาก็เกลียดสิ่งนั้นหรือคนนั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าคนคนนั้นกระทำความผิดฝ่าฝืนอัลลอฮฺสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺเราไม่ชอบสิ่งนั้นเราเกลียดสิ่งนั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลาและรอซูลของพระองค์ไม่ชอบวะอันกะฮะลิลลาฮิตะอาลาและเมื่อเราแต่งงานเราก็แต่งงานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่แต่งงานเพื่อสนองความใคร่ของเราฟะกอดิสตักมะละอีมานะฮูคนคนนั้นหากว่าทำเช่นนี้ได้นั่นแปลว่าอีมานของเขาสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากอายะห์ที่15ของซูเราะห์อัลฮุญุรอตนี้นะครับ